กำลังจะปีนเส้นทาง หก เอ นะคะ ข้างล่างนะคะ ที่สูงประมาณ สิบห้า เกือบเกือบ สิบหก เมตรนะคะ ก็ตอนนี้มีเพื่อนช่วย belay ให้นะคะ ก็เลยสามารถที่จะปีนแบบ top rope ได้ ตอนนี้ก็กำลังผูกเชือกมัดตัวเองไว้กับเงื่อนที่ชื่อว่า figure eight นะคะ ก็คือจะทำเชือกให้เป็นเลขแปด <laughs> พูดง่ายๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆปีนขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เพื่อนที่ belay ให้อยู่ไกลเลยไม่ได้ติดอยู่ในกล้องจะเห็นว่ามีเชือกยื่นออกไปตรงนั้นนะคะ ก็เวลาที่คน belay ให้เราอะค่ะ ถ้าเขายืนห่างๆออกไปเขาก็จะองศาไม่ต้องเงยหน้ามองเราเยอะ ก็จะค่อยหายเมื่อยหน่อย ขึ้นละค่ะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง หก เอ ก็คือเลเวลที่ เอ่อ สำหรับมัมก็คือสูงแหละ มัมก็ปีนอยู่ได้ไม่เกิน หก เอ หก เอ บวกนะคะ เท่าที่เคยปีนมา เส้นทางนี้เพื่อนบอกว่าไม่ยากเท่ากับ หก เอ บวกที่เป็น auto belay นะคะ แต่มัมก็ยังรู้สึกว่ามันจับยากอยู่ดี อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ warm up ด้วย หรือว่าตัวจับไม่ถนัดมือนะคะ ลองดู อึช อีกจุดหนึ่งก็คือมันไม่ได้อ่าน route ก่อนนะคะ อันนี้ก็ใส่เชือกแล้วก็ปีนขึ้นเลย ตึง ท่านี้ไม่ดีแล้ว ท่านี้ไม่ดีแล้ว เปลืองแรงแขน อึช อ่า เท้าก้าวขวาขึ้นไป มองหาก่อนว่าต้องไปทางไหนต่อ นี่ เดี๋ยวนี้นะคะ เริ่มที่จะยกขาขึ้นมาในระดับเดียวกับแขนได้แล้ว แต่ก่อนจะต้องยกแขนนำสูงตลอดนะคะ ก็ถือว่ามีความกล้ามากขึ้น รู้สึกว่าตั้งแต่ดูโอลิมปิกมาเนี่ยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่ากลัวน้อยลงเวลาปีนนะคะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ไปต่ออีกนิด อีกนิด ขาขวาขึ้น ขึ้นได้ไหมหรือต้องเอาแมทช์ขาแล้วเอาซ้ายขึ้น ก็ยังมีความงงงวยกับเส้นทางอยู่นะคะ ตึง อ่า มาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ heart rate ต่างๆ หรือว่าความอึดก็เริ่มกลับคืนมาได้บางส่วนแล้วนะคะ สำหรับการปีนผาก็คือปีนจนจบได้นั่นแหละ ไม่หอบเหนื่อยเท่ากับช่วงแรกๆที่กลับมาปีนใหม่หลังจากโควิดนะคะ ไป อื้อ นี่ก็มี volume อยู่นะคะ เราก็จับตรง volume ได้ volume จับดีค่ะ ที่จริงข้างล่างเนี่ย เออ พอดีมันปิดเสียงไว้ ถ้ามีเสียงอยู่ก็จะมีเสียงเพื่อนนะคะ ที่ ที่ belay ให้เราเขาก็จะคอยไกด์บอกทางเราได้ว่าตัวไหนจับดีให้จับได้ อย่างเช่น volume ตรงนี้จับได้นะ เพื่อนก็บอกมันก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวลองจับ volume ดู แต่จับไม่ถึงค่ะ อ่ะ ได้ละ อันเนี้ยหัวมุมตรงนี้ก็จะดี ถ้าเรามีเพื่อนเราเพื่อนเคยปีนเราเขาก็จะคอยสอนท่าเราได้แบบ move ยังไงไปยังไงก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า แบบนี่นี่นี่เราทำเป็นละเอาขากับแขนไว้ใกล้ๆกันเนี่ย วางเท้า ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นได้ไหม เออ ใช้แรงแขนเต็มๆเลยค่ะ เอ๊ะ นี่ท่าอะไรเนี่ย <laughs> อ่า ท่านี้ก็ดีนะ แต่ก่อนทำไม่ได้นะคะ ไอ้บิดขาแบบเนี้ยค่ะ เหมือนที่เวลาเอาไว้ปีนแบบตามร่อง ร่องของภูเขาหรือชิมนี่หรือเปล่า เขาเรียกชิมนี่ไหม ไม่แน่ใจ ตึง ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นไหม ตัวเหลือนิดนึงละ อันนี้ใช้กล้อง Galaxy Note ถ่ายนะคะ เป็นโหมดวิดีโอแบบที่เป็นรูปใบไม้สามใบอะค่ะ มันก็จะซูมออกให้ได้ค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยเห็นทั้งหน้าผานี้เลยค่ะ ตึ้ง นี่ ทุลักทุเลอยู่นะคะอันนี้ แต่ว่าถ้าไม่ค่อยสวยยังบุบบับบุบบับอยู่ อึ๊บ นี่เดียว ใกล้ถึงแล้ว yes อันนี้เป็น speed ปกติเลยนะคะ มันไม่ได้ปรับความเร็วลดลงค่ะ เอ้ย ไม่ได้ปรับ speed ให้มันเร็วขึ้น ก็ลองดูว่า pace ของเราเป็นยังไงนะคะ โค้ชหรือเพื่อนที่เข้ามาคอยช่วยดูเราช่วยไกด์เราจะได้ดูทัน แล้วก็ดูออกว่าเรามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขจะได้เอาไปปรับปรุง ถึงแล้วอีกนิดเดียว มัมต้องไปตีข้างบนให้ได้ถึงจะแปลว่าถึง เย้ จบแล้วค่ะ หก เอ ก็ปีนครั้งแรกเลยนะคะ ออนไซต์ <laughs> แต่ว่าก็มีเพื่อนช่วยไกด์อยู่ข้างล่างนิดนึง ก็ไม่ได้ปีนด้วยตัวเองเต็มที่นะคะ เพื่อนคอยช่วยบอกทางให้ ก็ดีใจแล้วค่ะ ปีนจบ โอเล่ แล้วตอนนี้เพื่อนก็จะค่อยๆปล่อยเราลงมา ช้าๆ ช้าๆ ปุ๊บ ถึงแล้ว แล้วก็ไปปีนต่อนะคะ ก็พอถึงแล้วก็เมาท์มอยกันนิดนึง ว่า เอ๊ะ มัน มันง่ายกว่านั้นจริงเหรอ ทำไมรู้สึกว่ามันยากวะ แต่ก็โอเค ปีนจบได้ ยาฮู